สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้วค่ะ
แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาเก็บหอยนางรมกันนะคะ วันนี้โอ้โหหนาวมาก วันนี้เราจะมาเก็บหอยนางรมนะคะ ด้านหลังนะคะ น้ำลดแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยนางรมนะคะ วันนี้แม่จ๋ามาเป็นแบบเหมือนทัวร์นะคะ จะมีคนพาไปเก็บ หนาวมาก อันนี้คือ บริเวณที่เรา จะไปเก็บหอยนะคะ จะมีคนพาเราไปเนาะ น้ำลงเยอะมากนะคะ ไกลแบบว่า ลงไปไกลมาก เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญพาเราไป รถที่เห็นก็คือคนที่ จะไปเก็บหอยด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังรอ คนที่จะพาเราไปเนาะ คือแม่จ๋า ยังไม่เคยนะคะ ทุกคนแม่จ๋ายังไม่เคยมาเก็บ นะคะ ก็และคุณสาเขาก็ อยากจะลองแต่เขาอยากจะมากับคนที่แบบว่าเชี่ยวชาญนะคะ เนี่ยดู พื้นตรงนี้ก็คือพื้นที่ น้ำมันลดลงไปนะคะ โอ้ยแต่เย็นเจี๊ยบเลย แม่จ๋าใส่ชุดวันนี้เหมือนนักบินอวกาศเลยนะวันนี้ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่น้ำมันลดประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย ไกลไปนู่นเดี๋ยวเราจะเดิน เดี๋ยวเขาจะพาเราเดินไป เขาจะพาเราเดินไปนะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกันแล้วนะคะ มีอุปกรณ์ คนละถังคนละถัง ไปหา หอยกัน อันนี้ก็เป็นทีมที่เราจะไปหาหอยด้วยกันเนาะ ด้านนี้
Og alt det vand, der kommer herind i solvandsperiode, skal ud igen næste by. Ja, det er
<laughs>
Den har oprindeligt været her. Den blev lukket rigtig hårdt.
นู่นตรงนู้นนะคะที่เราจะไปกันนะ อันนี้คือผู้นำทาง
Og nu har vi prøvet ved hjælp af
คุณสา
Men problemet for tigergræs er jo ligesom det, vi kender. Så og vi er faktisk nervøs for, at det
ตอนนี้เราก็มาถึงอาณาจักรหอยแล้วนะคะ โอ้โห อาณาจักรหอย อาณาจักรหอยนางรม
Der er også sagt really, really.
หอยนางรมทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ที่เห็นอยู่นี่เปลือกหอยนางรมทั้งนั้นโคกหอยนางรมนะ โอ้โห โคกหอยนางรม ดู เรามาไกลจากตรงนู้นชายฝั่ง อ๋อ มีหอยแมลงภู่ด้วย นี่ ทุกคนดู
Men det er jo så det er jo mest for at komme ud
ทั้งนั้นเลยนะ
De er her.
ทั้งนั้นเลยนะ และนี่ก็คือผลงานของแม่จ๋า โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปกินหอยนางรมด้วยกันที่บ้านนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกคนค่ะที่ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ แม่จ๋าพาเพลินนะคะ พบกันใหม่จ้าบ๊ายบาย